หัวใจ ว้าว กลางตัวเป๊ะแล้ว ว้ายหลุดจ่อยนั่นเดี๋ยวว่าแล้ว นั่นเห็นไหม นั่นเอ้าโดนดินั่น นั่นเห็นไหม ครับก็สวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ประตูน้ำสารพีนะครับทีนี้ก็วันนี้ก็พา อ่านานามาออกหมายเหมือนเดิมนะครับวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมก็มากับทีมงานเหมือนเดิมครับนู่นก่อนเลยครับนาวิทย์ นาวิทย์ครับ
สวัสดีครับผม
นู่นนะครับ นาวิทย์วิทย์หันษาขับเด้อนะครับฝากไปรับชมติดตามได้ที่ช่องนาวิทย์หันษาขับนะครับ แล้วก็นู่นนวันกอดต้นไม้อยู่นะครับ
สวัสดีครับ
นวันพานมัจฉานะครับกำลัง จับจองที่นั่งครับผม <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องนวันพานมัจฉาแล้วก็ช่างอันครับนั่นช่างอัน ครับผมก็มาด้วยกันครับผม ก็ตามนี้เลยนะคะ
เราฟังเสียงครับ
แต่น้าสุธาวันนี้มาไม่ได้นะครับน้าสุธาไม่สบายเนาะตอนนี้พวกเราก็มากันแค่สี่คนนะครับผมฝากมาลุ้นมาติดตามเด้อพี่น้องนะครับว่าวันนี้จะหมานกันไหมก็ลองล่อๆดูตามแม่น้ำชายแม่น้ำเนี่ยครับก็เอาอาหารมาล่อด้วยนะครับเป้าหมายของเราคือปลาแรดครับผมแต่ว่าถ้าเจออะไรก็เอาเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะนะครับผมไปครับผมมันหมานนะครับ <laughs> แต่ว่าหญ้าหญ้าวามันแน่นนะครับจะเจอตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปครับผม โอ้โหช่อนใหญ่ครับ โอ้โหโคตรใหญ่อะ นี่จะไปพัน โอ้โหปลาช่อนใหญ่ โคตรใหญ่เลยตัวนี้ โอ้โหโดยรอยดำๆมา เออโหลโลกว่า <laughs> สุดยอดละ ใหญ่กว่ากระบอก โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่ากระบอกสองนี่ครับปอดใจมาก ปอดใจจริงๆมันมันนะผม เมื่อกี้ผมเจอปลาชะโดเออตัวนี้เลย เดี๋ยว ว้าว โอ้ปอด ปอดแม่มก็ตัวใหญ่แล้ววะ เปิดแม่มตัวใหญ่ ปอดโคตรใหญ่เลย ชนใจ บอกนะว่าไม่โดนนะ ตัวใหญ่ โอ้ไม่โดนโดน สภาพหมายนะครับผม ตรงที่เราจอดทีแรกอยู่ตรงนู้นเนาะนะครับตรงที่นวันแจ้งพิกัดมาเนาะ ทีนี้ต้นไม้มันไม่มีครับมันจำกัดผมก็เลยขยับมาตรงนี้เนาะนะครับ อุ้ยขามหัวเด่น ขามไปหลายพ่วมอุ้ย ขึ้นงามๆ ว้าว โดนหรือช่อน โดนไหม น่าจะโดนไปแล้ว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 มานี่มานี่กลับมา <laughs> มานี่ อ่า นี่ มานี่ จีบลงไปแล้วด้วย <laughs> เอออันนี้ตัวใหญ่หรือเปล่ามันดูดิ เออ อันนี้ อันนี้อันนี้ แต่สู้ทำไมมันดูตัวใหญ่จังวะ ดูแน่นๆวะ ดึงไม่มัน อันนี้อันนี้อันนี้จะไปอย่าไปอย่าไปอย่าไปเออเออโอ้ตัวสวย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 วันนี้อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปติดเดี๋ยวไปติดเออเออเดี๋ยวไปติด ว่าแล้วมานี้ มานี้ มานี้ จิบลงไปแล้วด้วยเอา นึกว่าไม่โดนเออ ดูสิ อืมแต้มแรกของวันนี้ครับ วัดแถวแถวทางเข้า วัดเตยน้อยเด้อ ครับตรงนี้ ตัวใหญ่อยู่ดิน่าจะสองโลอยู่มั้ง หนักๆอยู่ไหม โลโลกว่านี่แหละคิดว่า เอาเฮ้ยเฮ้ยโมแมนแล้ว <laughs> โมแมนแล้วโลกว่าเนี่ยเออโอ้ใหญ่อยู่ เออ เนี่ยเออ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่โอ้ โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เฮ้ยนึกว่าตัวเล็กๆอ้าวได้แต้มครับนี่โอ้หมานอยู่หมานอยู่นี่ จัดไปครับแต้มแรก <laughs> โอ้ผมเห็นขึ้นมันจิ้นจิบบนไปบนมาอยู่แถวเนี้ยทีเนี้ยมันจิบแล้วมันหันหัวจะทิ่มไปนะครับผมเลยลองยิงตามดูโดนกลางตัวเป๊ะเลยครับนี่ นี่ แก้วจัดไปมันมาครับแต้มแรกวันนี้ กบกบกับกับกบกบกับกับ ปลากระสูครับโอ้ย เดี๋ยวผมลองยิงตัวนั้นใหญ่สุด ยิงโดนป่ะนั่นไม่โดนละมั้ง ไม่โดนละมั้ง อ้าวโดนนี่นั่นครับ มันจะโดนครับผม ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ยที่ผมยิง ตัวใหญ่ที่สุดในแก๊งอะตัวนั้น อ๋อไม่บอกด้วยว่าหลุด อ๋อยังไม่หลุด มันจะหลุดตอนนี้แหละตอนไปเกี่ยวนี่แหละ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ ว้ายหลุดจ้อยนั่นเดี๋ยวว่าแล้ว เฮ้ย อืม ปลาชะโดมันไล่กัดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมันก็ขึ้น จะขึ้นตรงไหน เดี๋ยวมันก็ขึ้น ผมเห็นหลายรอบเลยตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่ด้วย อืมขึ้นขึ้นไกลพุ่นเว้ย ผมว่าแล้วตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ไกลเว้ยลูกดอกไปไม่ถึงอ่ะ ไอ้ป๊อก โอ้แต่แค่นี้ลูกกระตกเว้ยเนี่ยเดี๋ยววะ นู่นนะนาวิทย์กับนาสุธามไอ้นาวิทย์กับนาวันนู่นนะนู่น ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปสมทบกันครับ ปลามีแต่ปลาเล็กกับปลากระสูบครับปลาชะโดก็ แป๊บไปแป๊บมาไม่ได้ล่องนะครับเขาเขาจีบเร็วๆเนาะเป็นปลาชะโดแต่งนะครับ เอาดีกว่าครับไปถอยดีกว่าครับพี่น้อง นะครับ ลงปืนก่อนเด้อก่อนที่จะลงต้นไม้นะครับผมเพราะว่า อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นตอนนี้แหละ <laughs> ถ้าส่วนมากนะครับตอนที่จะลงกับตอนที่จะขึ้นต้นไม้นี่แหละ แม่งก็ยิงออกไปเลยครับ ยิงออกไป กอสายใหม่เนาะไปหาที่ ปลาชะโดจิบไหมจิบดีดีครับตรงนี้ปลาชะโด เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก็น่าจะจิบแล้วล่ะแต่มันจิบไกล ลองสุ่มดูเผื่อฟุก <laughs> จิบอยู่ช่วงนู้นนะชอบจิบอยู่ช่วงนู้นไกล ดอกตก นั่นเห็นไหม นั่นเห็นไหม นั่นเอ้าโดนดินั่นเฮ้ย นั่นเห็นไหม ว้าว นั่นเอ้าโดนดินั่นเฮ้ยเฮ้ยโดนครับโดนเฮ้ย เฮ้ยโดนฟุกฟุกอีกแล้วเฮ้ยฟุกอีกแล้วโดนไหนน้องบันน้อง เฮ้ยโดนโดนเอ้ยเฮ้ยโดนเฉย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนไหนก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวกันเออเออเออ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยกำลังโบ๊ะโบ๊ะอยู่เฮ้ยมันชอบจีบไก่แบบนี้เลยอุ่นพูดเอาเอาเอา ไม่กล้าดึงเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยว ดิ่งโอ้ย ลูกดอกผมเผื่อลูกดอกตกได้มั้ง ยิง สูงสูงไว้ครับตกไปดูอ้าเฮ้อโอ้โหโอ้แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ไม่ต้องรีบโอ้นานนานขึ้นจิบน้ำแล้ว ไม่ต้องรีบ เออ อยู่ยังไงเนาะ นี่ หาคนซ้ำกับบ่มีเด้นาชีวิตกับนาสุธาไปพอดีอย่างงี้เอ้นาวีกับนาวันไปพอดี อยู่ไงไม่รู้ว่า เสียดายป่ายังไม่รีบ ยังไม่รีบยังไม่รีบเฮ้ย ตัวสวยอยู่ด้วยนั่นคิดว่า เอ้ย เอ้ย ยังไม่รีบเลยหงายท้องไปแล้ว <laughs> หมานบ่บัดนี้ฟุก ฟุกบ่ เฮ้ยเอาเรียบร้อย ติดครับ ติดอะไรไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ชอบขึ้นไกล เฮ้ยเฮ้ย โอ้เรียบร้อยเลย ตรงนั้นมันเดินไปได้บ่วะ อ่ะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับ ติดยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะลงแล้วก็เอาปลาตัวนี้แล้วก็กลับเลยไปสมทบกับเพื่อนครับผมเอาขึ้นมาแล้วพี่น้องนะครับพอดีทีมงานมาช่วยครับน้าสุธาน้าวันน้าวิทย์มาช่วยครับแต่ผมก็ลืมเอากล้องไปถ่ายเนาะทีนี้ก็ มาดูกันครับ ใส่ปลาเนาะนี่ฮะ เออนะครับผม นี่เลยนะครับ ยิงเอาตัวนี้แหละนี่ นู่นนันสุธาขึ้นไปดูทำเลครับ เนี่ย สองตัวครับโอ้โหเข้านี่คือตัวที่เรายิงโดนเมื่อกี้ฮะยิงไปไกลๆโดนนี่นะเข้าหาง เนี่ยเข้าหางเนี่ยนี่เข้ากลางตัวเป๊ะเลยโอ้แม่นมากครับพี่น้องนะครับนี่น่าจะน่าจะโดนช่วงนี้นะเข้าน่าจะเข้าฝั่งนี้นะครับทะลุออกกลางพอดี โอ้โหนะครับอันนี้ไม่ได้แม่นเด้อพี่น้องฟุกครับเพราะว่าผมตั้งใจจะยิงไปมั่วๆให้อ่าปลดปลดลูกดอกเฉยๆนะพอดีเขาจิบไกลนะครับไกลมากจริงๆครับน่าจะมีสามบวกครับสามสิบบวกครับ ระยะเนาะ ยิงไปเนาะนะครับนี่แล้วก็ตัวแรกที่เรายิงฮะนี่เข้านี่เลย จิบแล้วม้วนลงไปเลยนะครับตัวเนี้ย มันจิบปุ๊บ นะตัวนี้มันจิบปุ๊บแล้วมันก็ม้วนลงไปเลยพี่น้องทีนี้ผมก็เลยยิงตามดูนะโดนเฉยโดนแม่นด้วยนะครับถ้าจิบดีๆนะผมยิงไม่โดนหรอกเหมือนปลาแรดเมื่อวานไอ้คลิปที่แล้วนะครับจิบนิ่งๆเนี่ยยิงไม่โดนครับยิงไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะนะครับแต่แบบเนี้ยแม่นครับผมอ่ะโอเคนี่แหละชมยานามของสายมั่วก็จะประมาณนี้แหละครับ <laughs> อ่ะไปลุยกันต่อนะครับผมเดี๋ยวนาวิกับนาวันก็ ออกล่วงหน้าไปแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวแต่ผมกับนาสุธานี่แหละเคลียร์ของอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะโอเคไป ไปลุยกันต่อครับผม นาวันนาวิทยิ่งอย่าง มานอนเฝ้าเขาอยู่นี่เต๋มันมาฟังเขาคุยกันบ่น่ะ เจ๋งดู
มาจังไดบ่
เอ้ยตัวสวย เอ้ยเดี๋ยวเอามีแต้มแล้ว นมีแต้มแล้วนี่นี่นี่ โอ้คืออ้วนแต่ว่า ป่ามันสิเข้าหน้าหนาวเนาะเบิ่งหัวน้อยเดียวเบิ่งโตมัน <laughs> เบิ่งหัวน้อยเดียวแล้วโตแก่เลยครับ โตกับหัวนี่ผสมกันเลยอ่ะหัวน้อยเดียวนึงโตบักใหญ่เนาะ อืมโอ้อ้วนมาหอดหางเลยวะ โอ้เป็นแต่แซ่บดีวะตัวนี้ เอาเอียงกระดิ่งบัวนะวิทย์ เออ นวิทย์เอาอีกแล้วโอ้ผมกับสีลมเอ้ยเอ้ยอาศัยแล้วนักนักนักได้ปลาชะโดใหญ่สองตัวนักเลย เดี๋ยวเบิ่งนวิทย์ก่อนนวิทย์ยังดินบัวบัว โอ้มันมาอยู่น้ำปลาแล้วนี่เนาะ ตัวใหญ่ป่ะน่ะ ตัวใหญ่ป่ะ
ประมาณสิบโล
เว้ยปลายังเนาะสิบโลบาทที่นี่ โอ้ยปลามันนี่แหละอุปสรรค ถ้าเกิดว่ามาอยู่น้ำมึงเสีย แม่นบ่ เอาได้บ่ ฮะ
อ่าพลาสติกยัง ครับแท้
โอ้โหโอ้คือต้องดินแห้งแท้ โอ้นั่นขาวๆมายังโอ้ปะโด โอ้ปะโด เออเอาคนสิหัวซักบ่เอาเออ ใส่ละลูกดอก
อู้ลูกดอกลงขี้ดินดูนะ
เอาปลาก่อน
ปลา
โอ้คนมันอยู่น้ำพุมจังสีตัวนี่เดี๋ยวนี้ เอาเอียงปากคือบ่มา
ติดนะนะ ติดเขา
โอ้มันมันไปพัน
แม่น
เต้น้ำ ปะจังเคียอันนี้พ่อมาที่นี่
เหนียว
ในในกระเปียกแล้วเอ้าดึงเอาปลาก่อน เอาสองแต้มแล้วนะวิทย์อ่ะ
มือจะแห้วซะแล้ว
<laughs> นี่เราอุปสรรค
เห็นเป็นศพ หมด นางถาเลยแล้ว
เสียงผู้ใดวะ บ่มันน่าสุดท้ายถึง เอาบ่แม่นรถฟังผล ใส่โล่บ่ถึงโล่ดอกเนาะ เกือบเกือบ
ได้ปน
<laughs> ป่ามันหายากก็น้ำมันไหลไปอยู่ทั่วทิพย์ แหมของนวิทย์อ่ามันหมัน ดันไป
ไปโรงงานครับ
<laughs> เออเอาแยกย้ายกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้วนะตอนนี้ผมอยู่บางลุงโลดนะครับผม ก็เลาะออกมาบางลุงโลดแล้วก็ไม่มีอะไรผมก็หักเอาหน่อไม้แป๊บหนึ่งครับผมได้หน่อไม้มาเยอะพอสมควรเนาะนะครับก็จะกลับบ้านกันแล้วเด้อ จะให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับตอนนี้ตอนบ่ายสามแล้วเด้อพี่น้องครับ ฝนกำลังจะตกครับ นั่นนะ บรรยากาศ ยอดมากครับผม เราก็กำลังจะกลับบ้านนะครับนู่นทางกลับบ้านเรา นู่นทางกลับบ้านเราอยู่ทางนู้นครับ ทางนู้นไม่ตกหรอกแต่เราเราจะขับไปทางนี้แล้วก็จะย้อนกลับไปเนาะไปออกประตูน้ำโพเย็นแล้วก็ย้อนกลับไปทางบางอ่ายางบานแตนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมไป สำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้แหละครับผมปลาชะโดสองแต้มนะครับผมแล้วก็หน่อไม้ครับนะครับเดี๋ยว เลาะกลับไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้บ่ายสามแล้วเนาะนะครับเผื่อมีแต้มอีกนะครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่บ้านเด้อนะครับไป ครับผม บรรยากาศสุดยอด ฝนกำลังตกครับผมต้องรีบไปครับเดี๋ยวเปียกไปครับผม เรียบร้อยครับผม ตกติดฝนครับนี่ ครับเออ ตกหนักด้วยครับผม เนี่ยอยู่ ทางเข้าบางแตนครับอยู่ศาลาข้างทางนี่แหละติด ฝนกับพี่ๆน้าๆนี่แหละสองท่านแล้วก็พ่อ <laughs> นะแล้วก็แม่นู่นนะ โชคดีมากเลยมาติดฝน ตรงร้านลูกชิ้นพอดีนะครับมีกินลูกชิ้นกินแล้วก็มีน้ำกินพอดี แต่น้ำบูดอยู่นู่นครับต้องข้ามไปนู่น นู่นร้านผู้ใหญ่ <laughs> อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว รอให้ฝนหยุดก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน น้าสุธากับน้าวิทย์แล้วก็ น้าวันติดอยู่บางขามเด้อพี่น้อง แต่ว่าดูจากเมฆฝนแล้วก้อนใหญ่มากนะไม่รู้ว่าจะ หยุดกี่โมงเนาะเดี๋ยวก่อน ถ้ามันไม่หยุดเลยก็เดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นให้รู้ให้ดูเด้อสำหรับผลงานวันนี้นะครับ เพราะว่าแรงมากเลยวันนี้ ถ้าลมแรงด้วย <laughs> ไปครับผม ตามนี้เลยครับ ก็ยังไม่ถึงบ้านเด้อพี่น้องนะครับติดฝนอยู่นะครับผม ฝนยังไม่หยุดดีเด้อหนูฮะ ทางเรากลับบ้านนู่นนะครับผมดูจาก แอปแล้วยังตกอยู่นะครับผมเนาะก็เลยถือโอกาสปิดคลิปกัน อ่าที่กลางทุ่งนานี้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเดี๋ยวปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับผมพอมองไปไฟยังแผลบๆอยู่เลยนะนะครับผมอ่ะมาดูผลงานกันครับ นะครับนี่ผลงานของเราวันนี้ นี่ครับผมผลงาน ก็ปลาชะโดใหญ่สองตัวนะครับน่าจะ สองโลบวกนะครับน่าจะสองโลเกือบเกือบสามโลนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็หน่อไม้นะครับผม ถือว่ายังหมานอยู่นะครับผมถือว่าหมานอยู่นะครับผมทีนี้พอออกจากวัดเตยน้อยกลับมา กลับมาจะพากันไปคลองบางนุ่นรวดครับทีนี้มาถึงก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยแตกกันไปอยู่คนละทิศคนละทางครับนวิทย์นวันแล้วก็นาสุธาไปอีกไปไปติดอยู่ที่บางขามนะติดฝนที่บางขามส่วนส่วนเราติดฝนอยู่ทางออกเนี้ยติดฝนอยู่แถวแถวบาง อ่าบางแตนนะครับผมศาลาบางแตน ทีนี้ก็โชคดีครับเพราะว่าหิวข้าวพอดีไปติด ฝนตรงนั้นมีลูกชิ้นแล้วก็มีน้ำกินด้วยนะครับผมทีนี้ก็ ฝนกำลังจะหยุดตกเด้อตกตั้งแต่บ่ายสามครึ่งครับตอนนี้จะห้าโมงแล้วพี่น้องเพิ่งจะหยุดนะครับผมแต่ว่าทางทางกลับบ้านเรานู่นนะ ยังตกอยู่นะครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อนะครับจบกับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ย <laughs> ยังตกอยู่เลยนะครับผมเนาะนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมเด้อนะครับถ้าชอบคลิปของผมเนาะนะครับกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอยู่กินอินดี้เนาะนะครับยังยิ้มยิ้มอยู่เด้อนะครับผม จบไปกับบรรยากาศ